กราบสวัสดีน้องๆ The Garden ด้วยทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมานะครับขายผลที่แพงที่สุดในเซิร์ฟให้ดูนั่นเองครับ น้องๆครับสังเกตดูไหมครับว่าน้องๆว่าเอฟเฟกต์ของพี่นั้นนะโอ้โหมันมีออร่าอะไรแปลกๆปะมันไม่เหมือนกับคนอื่นเลยนะครับน้องๆ
ว้าวบนนายสวยจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนอยากได้ซะงั้นเว้ยสวยเวล่ะเอฟเฟกต์ดาวตกของข้าเห็นปะนายเห็นปะเอออยากได้ละสิก่อนอื่นนะครับถ้าเราอยากได้นะครับรอคืนพระจันทร์สีแดงนั่นเองนะครับเนี่ยผลมันชื่อว่า Moonlight นี่แหละนะครับก็ให้น้องๆเอาเงินเบรีมาซื้อเอานะครับไม่ต้องเติมนะนะครับแต่แค่รอพระจันทร์สีเลือดเท่านั้นเองนะครับแล้วผมก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับมาดูความสวยงามอีกครั้งก่อนที่ผมจะขายไปนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเห็นไหมมันจะมีเอฟเฟกต์ดาวตกโคตรสวยเลยนะครับคือถ้าเรามีจริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าหนึ่งในล้านนะครับคนที่จะมีได้นั่นเองนะครับคือมันไม่แค่ไม่ใช่แค่ หนึ่งพัน เบรีอะไรอย่างนี้นะครับมันเป็น แปดหมื่นเก้าพัน เบรีทุกคนนะครับค่อนข้างที่จะแพงมากน้องๆอยากได้หรือเปล่าถ้าอยากได้นะครับต้องมาเล่นเกมกับพี่นะครับน้องนะครับเดี๋ยวมาเล่นทายคำถามกันเลยดีกว่าว่าถ้าทายถูกนะว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ให้น้องไปเลยนั่นเอง
จริงเหรอครับพี่
จริงแน่นอนครับผมเฮ้ยนายนายอยากได้ผล Moonlight เปล่าแบบเทพๆแบบเนี้ยนายอยากได้เปล่าเฮ้ยผลนายมันสวยจังเลยอะไปทำอะไรมาถึงได้มาแบบเนี้ย <laughs> ทุกคนเห็นไหมครับก็บอกเลยว่าคนเห็นยังต้องตะลึงเลยครับทุกคนสวยปะน้องดูดิมีมีเอฟเฟกต์ออร่าแบบนี้ด้วยนะครับมีดาวมีดาวยิงอย่างนี้เลยทุกคนดูดิเนี่ยมันยิงดาวได้ทุกคนเป็นผล Moonlight ที่พิเศษมากโหคนมาดูเยอะเลยท่านผู้ชมครับ
นายนายบอกสูตรเราหน่อยนายทำไมถึงมันถึงมีเอฟเฟกต์แบบนี้ได้อ่ะเรางงอ่ะปกติเราเห็นแต่สีเรืองแสงอ่ะ
นายอยากได้ละสิมาถ้าอยากได้ก็มาตอบคำถามหน่อยว่าผล Moonlight ผลนี้ถ้าขายไปเนี่ยได้ราคาเท่าไหร่นายตอบถูกปะล่ะฉันขอฉันขอนายตอบถูกค่อยเอาไปถ้าตอบไม่ถูกไม่ได้นะฉันว่าห้าล้านเบดีแน่นอนเลยไม่ถูกลองเดาราคามานี่นายมาดูความสวยอีกครั้งหนึ่งโอ้โหอย่างสวยเลยครับนายเนี่ยไม่มีใครอยากได้จริงหรอไม่มีใครทายถูกจริงหรอครับแน่นอนครับมันไม่มีใครทายถูกแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าน่าจะเป็นพี่คนเดียวมั้งที่มีผล Moon Love ที่มีเอฟเฟกต์แสงดาวแบบนี้นั่นเองนะครับมันจะเป็นการยิงแสงดาวแบบนี้นะทุกคนแทบไม่มียูทูบเบอร์คนไหนมีเลยครับน้องๆพี่ต้องบอกเลยนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่มีราคาแพงเท่านี้มาก่อนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีราคาแพงเท่านี้นะครับ
โอ้โห หลายแถวแล้วนะ
เม้นคอมเมนต์มาแล้วกันครับน้องๆฉันว่าห้าล้านเบดีแน่นอน และก็ไม่ถูกเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะโอเคนะครับเมื่อไม่มีใครนะครับเดาถูกนะครับเดี๋ยวพี่คนนี้นะครับจะลองเอาไปขายหรือเอาไปเช็คราคาให้น้องๆดูว่ามันราคาแพงจริงหรือไม่ครับเราก็มาที่ตรงเช็คราคาก่อนเลยครับน้องๆหูยทุกคนแปดหมื่นถ้าตาไม่ฝาดใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้เหมือนว่าฉันเห็นแปดหมื่นเลยทุกคน
อ้าวทำไมผลนายแพงจังล่ะ
นี่ฉันอยากได้นายฉันขอได้ไหมว่า นะเดี๋ยวนะฉันขอเช็คอีกทีแล้วกัน โอ้โหแปดหมื่นจริงๆด้วยทุกคน ค่อนข้างแพงทุกคนเท่ากับแปดสิบล้านเบรีเลยนะทุกคนเป็นไงบอกเลยไม่มีใครแพงเท่าพี่เลยครับน้องๆ ไปดูที่ช่องไหนก็ได้ครับนี่เป็น และนี่ก็เป็นผล Moonlight ครับที่แพงที่สุดนะครับที่ติดเอฟเฟกต์แสงดาวนะครับค่อนข้างแพงที่สุดและ rare ที่สุดเลยนะทุกคนนะ rare กว่าแวมไพร์อีกนั่นเองนะครับก็ทำให้พี่รู้ว่าวิธีที่เราสามารถรวยได้นั้นนะครับ ก็ต้องใช้เอฟเฟกต์แสงดาวนะครับแล้วก็ถึงจะราคาแพงเวอร์เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับอย่างมากที่พี่เห็นนะครับก็ส่วนมากก็จะมีแค่พันกว่าล้านนะครับแต่ว่านี่มันแปดหมื่นกว่าล้านนะทุกคนพี่ก็เพิ่งเคยเห็น
ใช่ใช่ผมก็เพิ่งเคยเห็น
ใช่ครับผมก็เพิ่งเคยเห็นอะไรมันจะแพงขนาดนี้ผมขอได้ไหมครับพี่แย่หน่อยนะพวกนายดันตอบไม่ถูกเองอ่ะมันก็ต้องเป็นของเราว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปขายแล้วนะน้องๆอยากได้จังเลยนะครับท่านผู้ชมทุกคนครับเดี๋ยวพี่จะลองขายให้ดูนะว่าจะได้เงินเท่าไหร่จากเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านก็ว่าเยอะแล้วครับนะครับทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดเราขายเงินเราจะเป็นเท่าไหร่ครับทุกคนแต่ก่อนจะขายนะพี่ก็ต้องแอบเสียดายเล็กน้อยนั่นเองนะเพราะว่าการที่จะมีผลไม้มีแสงออร่าและยิงแสงดาวออกอย่างนี้ครับมันมีน้อยมากทุกคนมันหาได้ยากครับกว่าเราจะได้ได้แบบนี้นั่นเองครับและราคาต้องบอกว่าแบบแพงเวอร์นะครับแบบแพงแล้วมันไม่มีใครหาได้แบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะครับก็อยากให้มันเป็นตำนานในคลิปนี้นั่นเองทุกคนนะครับคลิปนี้อาจจะมีแค่คนเดียวของเซิร์ฟก็ได้ครับที่มีแสงอย่างนี้นั่นเองนะครับ
พี่พี่ผมขอได้ไหมอะพี่ผมอยากได้
เสียใจด้วยนะครับน้องพี่จำเป็นต้องเอาขายครับน้องๆเพื่อให้ เอฟ ซี พี่ได้ดูว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่อะครับขอโทษนะมาเดี๋ยวพี่จะขายให้ดูเลยแล้วกันเนาะ
โอเคครับพี่โอ้ยแสงสวยสีสวยมากเลย
เอานะจะขายแล้วนะทุกคนมาดูกันว่าจะได้เงินเท่าไหร่
何？
โอ้โหทุกคนเก้าหมื่นพันล้านทุกคนเท่ากับเก้าสิบล้านเบลีทุกคนแค่ผลเดียวนะทุกคน โอ้โหโคตรรวย ทุกคน โอ้สุดจัดเลยดูดิ ได้ตั้งเก้าหมื่นล้านนะทุกคน เท่ากับ เก้าสิบ ล้านเบลีทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกคนนะฮะนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างแพงจริงๆนะ แพงจนพี่แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย ทุกคน <laughs> เป็นเศรษฐีในภายคืนเดียวเลยทุกคน โอ้โห โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ อยากให้พี่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับน้องๆ และอยากใครอยากได้นะครับ ผล Moonlight ที่ราคาสูงๆแบบนี้นะครับ ก็ให้เม้นชื่อมานะครับ เดี๋ยวแอดไปเดี๋ยวให้มาเอากับพี่นั่นเองนะครับ มีอีกเยอะนะครับ ไว้เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ